เข็มสักปากนะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของเข็มสักปากว้าวมากอันนี้นะคะเข็มสักปากถ้าเป็นของจีนจะเป็นซองสีชมพูถ้าเป็นของเกาหลีจะเป็นซองสีทองค่ะนะคะเข็มสักปากตัวนี้เขาเรียกว่าใบมีดร้อยแปดเข็มสักปากร้อยแปดคือมันจะมีหัวหนึ่งเป็นจุ้มเป็นอย่างเงี้ยค่ะอยู่ร้อยแปดอันแล้วคมมากแล้วก็สามารถสักตามปากได้นะคะตามปากได้ใช้เวลา ไวมากสักปากด้วยเข็มร้อยแปดอยู่น่าจะประมาณ บนล่างอย่างละสิบนาทีหรืออย่างละห้านาทีก็แล้วแต่คือสามารถทำได้นะติดดีมากนะคะอันนี้คือใช้เวลาไวมากใครอยากมาเรียนสักปากร้อยแปดก็เข้ามาได้นะคะตัวนี้เข็มคุณครูก็สอนอยู่ที่ห้าพันเก้าร้อยนะคะวันละ ห้าพันเก้าร้อย บาทวิธีการ วิธีวิธีวิธีการในการสักก็จะมีนะคะด้ามเข็มแถมอันนึงนะคะแล้วก็มีตัวนี้อีกประมาณ น่าจะเอ่อเอ่อน่าจะประมาณสองอันนะคะนี่คือแถมให้ใช้ให้เอาไปเอากลับบ้านได้เลยนะคะแต่ก็ ห้าพันเก้าร้อย นี่ค่าเรียนนี่จะถูกมากเป็นหุ่นบนคงจริงแล้วก็มีใบประกาศนียบัตรให้ด้วยนะคะเข็มตัวนี้อยู่ที่ราคานะคะราคาอันเดียวเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคุณนะราคาอันเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าคุณซื้อครบสิบอันอาจารย์ให้ หนึ่งพัน บาทค่ะ ทุนไปห้าร้อยเลยนะถ้าคุณซื้อครบสิบอันนะคะ หนึ่งพัน บาทมีสิบอันถ้าอันเดียวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ